เสียงแจ็คเอาแล้วครับผม เสียงแจ็คครับ ปล่อยปล่อยมานอนนอนปล่อยมาอ่อนมาท่าฟังอัดมาเถอะใจเย็น ลุงครับลุง ลุง ลุงครับ ลุงมีสวิงครับ มีสวิงตักปลาครับ
เสียงแจ็คเอาแล้วครับผม เสียงแจ็คครับ ดึงแล้วครับผม แตกแล้วครับผม เต้นมันอ่อนกันเลยแจ็ค ปล่อยปล่อยมันอ่อนปล่อยมันอ่อนมาท่าฝั่งอันไปเถอะใจเย็น ใจเย็นมาท่าฝั่งมัน เดี๋ยวครับเดี๋ยว ลุงครับลุง ลุง เดี๋ยว ไอ้ถ่ายคลิปวิดีโออยู่อะ แจ็คดึงมามาดึงมามา แจ็คขี่เตียวไปพุทธขี่เตียวไปพุทธ ขี่เตียวไปพุทธ ขี่เตียวไปพุทธ ขี่เตียวพุทธ เดี๋ยวนะปล่อยปล่อยมัน ปล่อยมันแจ็คปล่อยมัน ปล่อยมัน เตี้ยมันอ่อนๆลุงครับลุงมีสวิงครับ มีสวิงตักตาครับ ปล่อยออกไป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  นี่ดึงไปพุ่นแจ็คดึงไปพุ่นมันออกไปพุ่นละ ลุงนี่สวิงตักตาครับ นี่ไอ้นี่ก่อนนะแจ็คเนอะ
นะครับนะนะวันนี้ก็ได้กลับเช้าอีกแล้วนะครับ เรือดำน้ำครับอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้หลังมอไม่โจ้นะครับ นี่ครับเหยื่อลุงจงหัวตานะไม่ต้องออยครับลุยได้ทุกไม้ครับ เรือดำน้ำลุงตู่ไม่ใช่ <laughs> ดูปลาขึ้นดูปลาขึ้น ปลาขึ้นดีมากเลยครับ นี่นะครับหมายของเราก็อยู่ตรงนี้ ปลาขึ้นดี นั่นนะก็ยัง มีตกกันอยู่นะครับ โอเคนะครับ